โอ้วันนี้ เสนอเมนูน้ำพริกตาแดงกับ ลาบหมูนะครับ แล้วก็ปลาปลานิลทอด ก็มีข้าวนึ่งนะครับ น้ำพริก อร่อยมากเลยนะครับ ดูแล้วน่ากินน่าทานครับ นี่คือมื้อเช้านะครับมื้อเช้า หลังจากเลิกงานมาครับ ใช้งบประมาณไปแปดสิบบาทครับผม อยู่เชียงใหม่นี่ก็โอเคนะครับ ไม่ค่อยเปลืองเยอะเท่าไหร่ ค่าครองชีพมันถูกครับ พออยู่ได้ครับ เงินเดือนก็เขาว่าเดือนชนเดือนครับอันนี้ ยังไม่ทันสิ้นเดือนชนตั้งแต่กลางเดือนแล้วครับผม เดือน ไม่ทันเดือนครับผม โอเคกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอเพียงแค่ปลากับลาบนะครับ ถ้า ท่านใดอยากจะให้เราไปเสนอเกี่ยวกับอะไรก็นี่ครับ อันนี้คือผักไผ่นะครับเอาไว้เอาไว้กินพร้อมกับ ลาบหมูตัวนี้นะครับ ลาบหมูตัวนี้ครับอันนี้ผักไผ่ครับ กินพร้อมกับลาบหมูนะครับอันนี้โอ้โหน่า น่ากินสวยนะครับนี่ นี่ลาบหมูครับผม รสชาติแบบ แถวบ้านผมเลยครับ แถวบนดอยบ้านผมเลยครับร้านนี้นะครับ เจ้านี้เจ้าเดียวครับผม อร่อยมากในเชียงใหม่นะครับเจ้านี้อร่อยมากเลยครับ อันนี้ก็ปลานิลครับผม ปลานี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ ไซส์นี้ นะครับไซส์นี้ปลานิลทอดนะครับยี่สิบห้าบาทครับผมประมาณเท่าสี่ สี่นิ้วของผมนะครับ สี่นิ้วครับผม ห้านิ้วก็ปิดแล้ว ประมาณสี่นิ้วนะครับ นี่ครับสี่นิ้วจะเห็นประมาณนี้ ก็ยี่สิบห้าบาทครับ นี่ปลาก็เอาไว้จิ้มกับนี่ครับ น้ำพริกนะครับผมน้ำพริกตาแดงครับ ข้าวนึ่งก็จิ้มได้นะครับนี่ครับโอ้ย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวลองกินให้ดูนี่ครับจิ้มน้ำพริกมาครับ โอ้โหใส่เลย อืม อร่อย ปลา นะครับเนื้อปลาครับ อืม กินกับพริก น้ำพริกตาแดง นะครับ อร่อยนะครับ อืม อร่อยมาก อืม อืม นี่หนังหมูนะครับใส่พร้อมกันละมีกระเทียมด้วยมีกระเทียมเจียวด้วย ใช้มืออร่อยมากเลยครับผม อืม มันข้าวหนึ่งกิโลครับผม อิ่มพอดีครับหนึ่งกิโล เมื่อวานได้สองแรงก็เลย เมื่อวานได้สองแรงก็เลยซื้อปลาซื้อลาบหมูมากินครับผม ข้าวล้นนะ เมื่อวานเป็นน่าจะเป็นวันปิยะนะครับได้สองแรงครับ น่าจะใช่ครับ อ๋อไม่ใช่ เมื่อวานวันหยุดแต่ว่าเรื่องทำงาน ช่วงนี้ มี เจ ซี ไอ มาตรวจที่โรงพยาบาล ก็เลย ช่วงนี้ไม่ให้หยุดงาน ก็เลยได้ทาน ได้สองแรงครับผม วันหยุดไปทำงานได้สองแรง ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้สองแรงครับ ชื่อน้ำพริกก็อร่อยนะ ปลานิลเสือร้องไห้เลยนะเนี่ยสุชาติร้องไห้เลยเนี่ย โดนหนามทิ่มมือเนี่ย <laughs> กระดูกโดนกระดูกทิ่มนิ้วเมื่อกี้ อร่อย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กินชาครับผมชาผูเออนะครับ ชานี่โอ้โห ชาดี ของประเทศไทยเลยนะครับ กระดูกปลานิลมีกระดูกปลาตัวเล็กกัน คนจนก็ต้องกินปลาตัวเล็กครับ ไม่มีเงินซื้อไปไปซื้อไม่มีเงินไปซื้อตัวใหญ่ กินตัวเล็กก็อิ่มเหมือนกันนะครับ อืมแต่ว่าน้ำมัน น้ำมันเยอะไปหน่อยปลานิล น่าน่าจะ น่าน่าจะพืน น้ำมันออกเยอะกว่านี้สักหน่อย แต่ก็อร่อยครับ ใสคืนใสคืน <laughs> กินอะไรก็อร่อยสุชาติเนี่ย กินกับพริกยังอร่อยเลยครับ เกิดมาลำบากก็แบบนี้ครับต้องสู้ สักวันน่าจะเป็นวันของเราครับ ครับ อืมอร่อยมาก เราใช้มือหยิบกินแล้ว อร่อย อร่อยจริงๆครับ กินไปด้วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วย ชีวิตคนดอยลงมาหาเงินในเมืองนะครับ อืม ขี้ ขี้ส่วนนี้กรอบมากเลยนะครับ ขี้ปลาส่วนนี้ กรอบอร่อยดีครับ น้ำพริกอร่อยมาก ยั่วเลยใช่ไหมครับพี่น้องโอ้ย กินลาด้วย ลาบหมู ลาบหมู แบบเหนือนะครับไม่ใช่ ไม่นี้ไม่มีข้าวคั่วนะครับ เวลากินลาบต้องใช้นิ้วนะครับ ต้องใช้นิ้วหยิบนิ้วจับ อร่อยดีนะครับ อืม นะครับผม น้ำพริก กิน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 พี่น้องกิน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  อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จก็ต้องนอนนะครับพ่อกับพ่อทำงานหนัก ท้องตึง น้ำอันนี้หนังตาหนังตายองนี่ ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมครับ น่าจะเป็น โอ้กำใหญ่เลย เอ้ย อร่อยมากครับโอ้น้ำพริก เออผมตานแล้วแต่เมื่อวานครับ แค่ว่าหนึ่งคืนหนึ่งวัน หลานยี่สิบสี่ชั่วโมงอร่อยมากเลยครับผมน้ำจิ้ม ปลาอืม อันนี้นะครับ จิ้มน้ำพริกนี่อร่อย ซื้อมาแบบพอตัวคนเดียว คนโสดก็เป็นแน่พี่น้อง อยู่กินคนเดียว ชินแล้ว ชินกับความเหงาแล้ว เนี่ยกำปั้นใหญ่ๆนะโอ้โห เออ นะครับพี่น้อง เอ้าแทนจริงแล้วนะจิ๊ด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 อืม นี่ครับ ผสมผสานได้ลงตัวครับผม เออ โอ้โหน่าน่าจะอีแล้ว เดี๋ยวก็กินต่อได้ครับ อืมครับ อืม อือหือได้ก้อนใหญ่เลยลาบ ลาบชิ้นโตเลยนะ ครับผม อือหือ อร่อยมาก อืม กินผักด้วย กะหล่ำปี กินผักเพื่อสุขภาพอืมกินได้ต่อ อืมเล่น ชิ้นใหญ่ปะเริ่มเลย อืมสุดยอด อืม คำหนึ่งคำหนึ่ง อืมเดี๋ยวกินตาให้ดูครับ ตาปลานี้น่าจะอร่อย อืม อืมอร่อยอร่อย อืม ไม่มีคนถ่ายก็เลยถือเอง ขวามือก็ถือซ้ายมือก็กินข้าวเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง คอยเป็นกำลังใจให้กับสุชาตินะครับ อือตรงส่วนหางนี่อร่อยนะครับพี่น้อง มันกรอบๆเหมือนแคบหมูเลยครับตรงนี้ ตรงส่วนนี้เหมือนแคบหมูเลย อืมเอาออกยากด้วย ของที่เอาออกยากเลยมันกินแล้วอร่อยนะครับ ว้าว ส่วนเนื้อไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ส่วนนี้อร่อยส่วนหางนี่ครับอร่อยครับส่วนหางนี่อร่อย อืม อืมกินให้ดูครับผม อืม อร่อยครับกินเนื้อไปนิดหน่อย อืม อืม มีกระดูกเนาะ อืม ใกล้จะถึงกิ่งหางแล้วนะครับนี่มา อืมเอากระดูกออก กระดูกข้างในออกก่อน อืมกิ่งหาง อือหือ ได้ยินเสียงไหมครับ กรอบมากเลยครับ อืม เหมือนแคบหมูเลยอะ อร่อยมาก อืม ลาลาด้วยกินลาด้วย อืม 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 กินไปแล้ว สองนิ้วขีบเอา อืม อืมต่อไป จิ้มน้ำพริกลืมจิ้มน้ำพริกครับ ลืมจิ้มน้ำพริก อืมเอาคำโตๆเลยนะครับ ครับ กินแล้ว อืม โอเคสวัสดีครับผม ได้เวลาสมควรแล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวผมกินต่ออีกครับผมต้องกินเดี๋ยวเกมหมดครับ โอเคครับผมสวัสดีครับโปรดติดตาม ช่อง YouTube ของผมนะครับกดกระดิ่ง subscribe นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับพี่น้อง bye bye ครับ bye bye I love you ทุกคนครับผม รักและคิดถึงทุกทุกทุกคนขอให้ทุกทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทางอะไรก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองครับเฮงๆรวยๆครับผมทุกท่าน ครับผมโชคดีทุกคนครับ bye bye ครับ bye bye